ครับวันนี้มาทำกุญแจรถนิสสันเทียน่า smart key ครับผม นี่รีโมทเดิมลูกค้า unlock ล็อก อันนี้อันใหม่ครับโปรแกรมขึ้นใหม่ ล็อก unlock เดี๋ยวไป test สตาร์ทที่รถกัน เหยียบคลัตช์ กดปุ่มสตาร์ท รถติดแล้วนะครับ โอเคมืดหน่อย สว่างแล้ว off นี่รีโมททำขึ้นใหม่ อันนี้ของเดิมลูกค้า โอเคครับจบงาน